สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC มะยูสคาร์นะฮะวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะอยู่กันที่เดิมนะฮะวันนี้มีรถเก๋งซีดานนะฮะเข้ามาใหม่นะครับรุ่นที่แบบ หายากเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้าตัว Toyota Camry นะฮะ 2.5 HV Hybrid Premium นะครับปี 2013 นะครับก็คันที่แล้วเข้ามาแป๊บเดียวนะครับก็ จองจากไฟแนนซ์นะครับไปแล้วนะครับนี่ก็เข้ามาอีกคันหนึ่งนะครับได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นรถปลดระวางนะครับลูกค้านะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสภาพที่ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่เต็ม 100% นะฮะก็มาถ่ายรีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูก่อนนะครับสำหรับ คุณลูกค้าท่านใดนะฮะที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับน่าใช้งานมากนะครับเป็นตัว 2.5 นะครับ HV Premium Hybrid นะครับนะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับเครื่องยนต์เบนซินบวกกับตัวไฟฟ้าไฮบริดนะครับก็แบตเปลี่ยนมาแล้วนะครับแบตเปลี่ยนมาแล้วนะฮะไม่ต้องกังวลในส่วนตัวแบตนะฮะนะครับไมล์ใช้งานไปเพียง 147,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับราคาเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีใต้คลิปนะฮะรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะลูกค้ายังไม่ได้ตั้งราคานะครับก็มาถ่ายรีวิวให้ลูกค้าได้ดูก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะสามารถติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 0843848404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของ Camry Hybrid คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้หน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าเจ้าตัว Hybrid คันนี้น่าสนใจไงนะครับผมบอกได้เลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับคันนี้ก็เป็นโมเดลปี 2013 นะครับได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับแบบนี้ 2 ดวงแบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้าสีโครเมียมนะฮะโลโก้โตโยต้าก็จะเป็นสีดำฟ้าแบบนี้เลยนะครับมีเซ็นเซอร์มาให้มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ตัวรถไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับเดิมๆเลยนะครับเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะครับ สีบางๆนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับบางแบบนี้เลยนะครับโลโก้ไฮบริดต่างๆอยู่ครบรัดด้วยกับยางโยโกฮาม่านะครับปี 2018 นะครับ นะครับเป็นล้อแม็กขอบ 17 นะครับผม ดิสเบรก4ล้อนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้ากุญแจ keyless นะครับกระจกต่างๆก็จะเป็นลายน้ำของโตโยต้าหมดเลยนะครับผม นี่นะฮะตัวรถสีเสือต่างๆนะครับไม่มีผิดเพี้ยนเลยเดิมๆนะฮะดิสเบรก4ล้อ นะครับรถสวยมากๆนะครับสวยมากๆคันนี้นะฮะใครที่สนใจผมแนะนำเลยแหละนะครับแนะนำเลยคันนี้น่าสนใจมากประหยัดน้ำมันด้วย นะเพราะว่าเป็นตัว สองระบบนะครับนี่ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ ไฟเบรก LED นะครับไฟถอยไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้นะครับมีกล้องถอยหลังนะครับมีตัว Navigator นะเป็นตัว DVD ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับสวยๆ นะสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ก็ขออนุญาตเปิดปลดล็อกสักครู่นะ นี้เลยนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ตัวนี้นะคนเก่าดูแลแบบได้ดีมากนะติดพรม diamond cut มาให้เรียบร้อยนะครับในส่วนตัวโครงตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับเลย นะลูกค้าเดิมๆนะครับ แบตเตอรี่ไฮบริดจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลย นะครับแล้วก็ในส่วนตัว ยางอะไหล่ต่างๆนะครับด้านหลังกริบมากนะลูกค้ากริบมากๆเลยนะครับคันนี้ ผมบอกได้เลยว่ารุ่นนี้นะครับต้องไวนะครับต้องไวมาไวไปไวนะฮะต้องไวเลยใครสนใจที่ นะสนใจหารุ่นนี้อยู่ยังไม่เจอนะครับผมแนะนำคันนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับปี 13 ไมล์ใช้งาน 147,000 กิโลประวัติศูนย์นะครับสนใจสามารถจองล็อกรถไว้ก่อนได้แล้วก็ค่อยมาดูรถก็ได้นะครับนะเพื่อรักษาสิทธิ์ของท่านนะครับภายในนะครับตรงนี้จะมีม่านมาให้นะเป็นแบบแมนนวลนะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งหมดเลยมี welcome light นะตัวนี้จะเป็นตัว soft touch นะครับก็คงตะเข็บเป็นอาร์ตนะลูกค้าเดิมๆนี่นะฮะชัดเจนเลย นะชัดเจนนะครับแล้วก็ตัวนี้นะเนื่องจากเป็นตัวไฮบริดนะครับ Premium Hybrid นะครับสามารถปรับ องศา ต่างๆได้ตรงนี้หมดเลยนะครับเปิดเพลงนะครับเอนเบาะนะตรงนี้สามารถเอนเบาะได้นะครับ นี่เลยสามารถเอนได้นะครับแล้วมีม่านด้านหลังมาให้ด้วยนะครับเราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลย นี่นะครับเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ นะครับแล้วก็จะมีแอร์นะครับด้านข้างนะครับมีแอร์ตรงเบาะนี้มาให้ด้วยนะครับมีแอร์ตรงนี้มาให้ด้วยนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นะ ไม่ใช่ดิเบาะไฟฟ้าทั้ง4ตัวเลยนะครับไฟฟ้าทั้ง4ตัวเลยนะครับสามารถเอนได้ นะครับพรม diamond cut นะดูแลได้ดีมากเลยนะครับพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ แอร์ auto dual zone นะครับมี navigator DVD นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะครับ นี่เลยนะครับนะกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับ central lock มี memory set มาให้ด้วยนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลยนะฮะลูกค้า นะกระจกก็จะเปิดนะครับแบบ auto ก็ได้มี park sensor นะครับเบาะไฟฟ้าปรับได้ถึง8ทิศทางนะครับ น็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยเดิมๆสวยๆนะครับเบาะคือโปรงปีกต่างๆเดิมๆนะครับ เครื่องเงียบมากนะเนื่องจากเป็นตัวไฮบริดนะเครื่องเงียบมากเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับกริบๆเลย นะตัวนี้กริบๆเลยนะครับสามารถปรับนะครับ ปรับก็จะเป็นปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะ นี่นะครับเป็นจะปรับขึ้นลงแล้วก็ปรับเข้าหาเรานะครับ นะไมล์ 147,273 กิโลนะครับ นะฮะแล้วก็ กระจกนะฮะจะเป็นตัดแสงนะครับมาให้แล้วนะครับไฟห้องโดยสารนะที่บังแดดนะครับก็จะเป็นเนี่ยนี้เลย นะครับตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ DVD นะครับมี Navigator นะครับรองรับในส่วนตัว FM AM USB นะแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีแอร์ตรงเบาะด้วย นี่นะครับ นะมีโหมด Eco Mode มีโหมด EV นะครับ แอร์จะเป็นออโต้แบบนี้ รายละเอียดภายในค่อนข้างสวยเลยแหละนะฮะลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับ นี่นะครับคู่มือต่างๆอยู่ครบเลย นะครับสภาพภายในคือกริบมากๆนะลูกค้า ผมบอกได้เลยว่านะครับนะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่ หรือว่าหาเจอแล้วนะครับแต่แบบยังไม่พอใจนะครับผมแนะนำตัวนี้คันนี้ให้เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับนะเป็นปี 13 นะครับเป็นปี 13 2.5 HV Premium Hybrid นะครับ นะตัวท็อปสุดเลยนะครับในตลาดค่อนข้างหายากนะครับ ใจจริงอ่ะกำลังหาสีขาวแต่ที่นี้หายากจริงๆนะลูกค้าหายากมากนะครับดูห้องเครื่องนะครับ นิ่งเลยนะครับนิ่งเลยนะครับน็อตต่างๆไม่มีขยับเลยนะฮะลูกค้า นี่นะครับโลโก้ปั๊ม นะครับสวยๆนะครับมาร์คโรงงานอยู่ครบนะ ของเหลวต่างๆอยู่ครบนะฮะห้องเครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเดิมๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวทำไฟฟ้านะครับนี่เลยนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่ เปลี่ยนมาแล้วนะครับนะตัวนี้แบตเตอรี่อยู่ได้ถึง10ปีเลยทีเดียวนะครับนะแล้วก็ของเรามี warranty ให้ด้วยนะครับลูกค้านะก็ฝากด้วยแล้วกันถ้าสนใจยังไงก็สามารถติดต่อมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอฝากเจ้าตัว Toyota Camry 2.5 HV Premium Hybrid ปี 2013 คันนี้ไว้ด้วยนะครับไมล์ใช้งานไปที่ 147,000 กิโลนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ